สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอทาโร่ดีๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีกระดิ่งกิ้งกรางนะคะ แต่ก็โอเคอยู่เนาะ <laughs> วันนี้แม่หมอไม่ได้นำกระดิ่งมาด้วยเนาะ บางคนก็ชอบเสียงกระดิ่งสวรรค์ระฆังของแม่หมอเนาะ นะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นหัวข้อเรื่องอะไร เป็นแรนดอมนั่นเองนะคะ แรนดอม เออ แรนดอมที่เกี่ยวกับเรื่องของความโชคดี ที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ โอ้โห เราไปดูกันเลยนะคะว่าความโชคดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นี่คือเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ โอ้โห คงจะเยอะอยู่เนาะ เพราะว่าหมอสัมผัสได้ถึงดาวนะคะนพเคราะห์ต่างๆที่ได้เคลื่อนย้ายออกไปหมดแล้ว แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆที่จะเข้ามาบ้างแล้วนะคะอ่ะ เรื่องไม่ดีแย่ๆอะไรก็นะคะ สลายหายสิ้นไปหมดแล้วเนาะ เราไปดูกันเลย วันนี้แม่หมอใช้ไพ่นี่เลยนะคะ สวยมากๆเลยไพ่นะคะสำหรับนี้นะคะ ในการ เปิดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูซิว่า โชคดีอะไรที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้เลยนะคะ ความโชคดีที่จักรวาลกำลังจะเสิร์ฟมานะคะ เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเสิร์ฟมาให้กับคุณ เอฟ ซี ของแม่หมอนั่นเอง วิ แหมมันไม่ลื่นนะไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยว แม่หมอขอบิดบิดเขาหน่อย มันไม่ลื่นปื๊ดเห็นไหม มันไม่ลื่นปื๊ดมันแบ่งเป็นสองก้อน <laughs> อืม ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ลื่นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้พิธี วิธีสับไพ่เอาอย่างนี้ก็ได้ เป็นไงกันบ้างคะ เอฟ ซี เนาะแม่หมอหายไปก็กลับมาแล้วเนาะล่าสุดก็เพิ่งทำคลิป เรื่องของอะไรนะ เนื้อคู่นะคะ ติดตามกันได้เนาะแม่หมอก็ ไม่ห่างหายไปไหนนานแน่นอน อ่าเราไปดูกันเลยความโชคดีที่จะเกิดขึ้น เธอยังไม่ทัน อะไรเลยอย่าเพิ่งออกนะ ขอสับก่อน อะไรวะ ตรงนี้ อ๋อ หมอนนะหมอไม่ใช่ นี่เลย ว้าว ออกมาแล้วใบแรกสวยงามมากๆเลยนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ออกมาแล้วหนึ่งใบนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา หมายถึงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ โชคดีที่คุณจะได้รับ Knight of Wands โอ้โห นี่คุณถ้าเกิดว่าตัวคุณเองถ้าถ้าเกิดว่า อยู่นิ่งๆเฉยๆน่ะ มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ต้อง take action ต้องลงมือทำในทุกสิ่งเลย แล้วสิ่งนั้นก็จะได้มาแบบชัยชนะแบบ ด้วยน้ำพักน้ำแรงฝีมือของตัวเราเองด้วยนะคะ นี่ลงมือทำแล้วก็ถึงจะได้รับความสุขสมหวังนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะ โอ้จริงๆด้วยนะ Judgment นะคะ สิ่งที่เป่าประกาศจากเบื้องบนมาแล้ว ไพ่สวยงามมากๆเลยนี่ นะคะ หมายความว่าช่วงนี้คุณ คิดจะทำอะไรนะคะ ลงมือทำได้เลยจะและก็จะประสบความสำเร็จด้วยอ่าเรามาดูกันนะคะ นี่เป็นผู้หญิงขี่ม้าขาวถือคทาแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นชาวธาตุไฟมีความกระตือรือร้นสูงนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ชาวธาตุไฟ แต่คุณก็อาจจะมีความเป็นแบบไฟแรง ขยันขันแข็งไม่อยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ อ่า The Hermit มา The Hermit ก็หมายถึงคนนั่งจำศีลสมาธิสวดมนต์ได้ด้วย คุณอาจจะชอบนั่งสมาธิถือศีลสวดมนต์ภาวนา แล้วสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ มีหยินก็ต้องมีหยางเนาะคู่กัน อ่า เรื่องโชคดีอีกนะคะ นี่กลางคืนนอนไม่หลับนะคะ <laughs> เป็นไพ่กลางคืนนอนไม่หลับบางคนคิดมากนะ ไม่หลับไม่นอนกลางคืนนะคะ ไพ่บอกว่าอะไรมาดูดิเพื่อเตือน แล้วแล้วไพ่ จะบอกอยากจะบอกอะไรคะ นางฟ้าแม่ทุนหัวอยากบอกว่าอ่ะสู้นะคะ แต่ว่าคุณน่ะ อาจจะมีเรื่องคิดมากปวดหัว แต่คุณก็ไม่ได้ย่อท้อต่ออุปสรรคเลย บางบางบางคนนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สู้นะ เออ ก็คือว่ามันจะผ่านไปในช่วงหนึ่งมันมามันมีแค่ช่วงหนึ่งเองอะที่ที่อาจทำให้คุณเครียดและคิดมากนะคะ เออ แล้วมันก็จะผ่านไป มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ เพจนะคะ เออ อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นภาวะที่ เครียดปวดหัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคิดมาก แต่ว่าเพจเนี่ยคือมันเป็นเล็กๆน้อยๆ อ่า มันไม่ได้เป็นเยอะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นิดหน่อย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ อ่ะ เรามาดูอีกเลยนะคะ สู้เห็นไหมไพ่สู้ขึ้นมาเยอะมาก สู้ฝ่าฟันอุปสรรคนะไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะ เป็นอุปสรรคเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนาะการงานการเงินความรักสุขภาพให้คุณสู้นะคะ อืม มันเป็นแค่กงล้อแห่งโชคชะตา แล้ว Queen of Swords อย่างคุณก็ชัยชนะ กุมชัยชนะในทุกศึกชิงชัยนะคะ คือ ไม่ว่าฉันจะเป็นเรื่องงานฉันก็สู้เรื่องงานเรื่องความรักนะคะ คุณถือดาบนี่คุณสู้แล้วคุณได้มาจริงๆ สู้ในที่นี้หมายถึงไม่ใช่ว่าไปสู้ไปด่าไปว่าอะไรใครไม่ใช่นะคะ คือ ความแข็งแกร่งที่มาจากจิตวิญญาณ ความแข็งแกร่งที่มาจากจิตที่ไม่ยอมแพ้ จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่สู้กับทุกอย่างแบบไม่ยอมแพ้ไง เป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้ต่ออุปสรรค นี่แหละ คุณถึงเป็นคนที่จะรับได้รับชัยชนะ Judgment นะคะ อ่าไพ่อยากบอกอะไรอีก อุ้ย The Chariot นะคะไพ่บอก อ่า คุณออกไปข้างนอกบ้างก็จะดีนะคะ ออกไปรับลมไป เที่ยวไป อ่าเขาเรียกอะไรอะ The Chariot คือการเดินทางทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือคนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณอาจจะได้พบรักกับชาวแดนไกล หรือหรือการเดินทางนำพาให้พบเจอเนื้อคู่ก็ได้นะคะ เออ ก็คือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเดินทางแล้วมันจะมีความสุขให้แนะนำเห็นไหมจริงๆด้วย The Hangman ก็คุณก็ทำตัวแบบปล่อยวาง ปล่อยปล่อยไปบ้างอิสระนะคะ ไม่คิดอะไรมากนะคะ เบื้องบนท่านบอกว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าอะทำตัวชิวๆไปก่อนนะคะ อย่าไปคิด อย่าไปเครียด อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา ดูซิความโชคดีนะคะ The Magician โอ้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หมดกัด The Magician คุณเป็นคนสวยคนเก่ง คนหล่อคนเด่นคนดังนะคะ ของสังคมเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็ The Magician คุณเก่งเป็นนักมายากล อ่ะ นักมายากลในที่นี้หมายความว่ายังไง อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณสามารถจัดการได้เนี่ย แล้วคู่กับควีนดาบด้วยนะ ควีนดาบ The Hermit โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ ยอมรับเลยว่า คุณเป็นคนเก่ง แล้วก็มันจะผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ นะคะ ความโชคดีมันก็เกิดขึ้นจากการ take act take action จากการที่คุณไม่ย่อท้อไง คุณดูแลตัวเองดี สุขภาพคุณก็ดี นะคะ มันไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้ เพราะคุณดูแลตัวเองดี สุขภาพคุณก็จะดีด้วย นะคะ แล้ว เรื่องความมั่งมีสีสุขล่ะ ก็ใช่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็นไง เดี๋ยวหานั่นหานี่มาทำชอบทำงาน อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ และอย่างนี้เงินจะไม่เข้าได้ยังไงนะคะ ก็ต้องมีหนทางแห่งความสำเร็จ เดี๋ยวดูซิไพ่บอกอีก แน่ไหม Knight of Swords โหไพ่ดาบเยอะ คือ <laughs> ช่วงนี้ถ้ามีอุปสรรคอะไรนะคะ ฝ่าฟันไปได้อย่างสบายมาก อืม The Fool อ่า ประคอง ช่วงนี้คุณอาจจะประคองชีวิตให้มันแบบว่า slow life ไปก่อน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้วนะคะ ช่วง ช่วงที่ชีวิตมัน รู้สึก มีอุปสรรคนะคะ ในทุกๆเรื่อง ว้าย Ten of Cup ว้าย Two of Cup เห็นไหมคะ อ่ะ กระดิ่งมาหน่อยคือไพ่สวยงามมากๆ คือจะบอกว่า ยังไงอะ ไพ่นี้ก็คือไพ่ความรัก คุณกำลังจะได้เจอความรัก ความรักกำลังจะมาหาคุณ เขาเป็นใคร เขาเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนพูดจริงทำจริง แล้วก็ขยันขันแข็ง แล้วก็มีความรักครอบครัว เนี่ย คุณจะได้กำลังจะได้เจอกับรักแดนไกล ชาวต่างชาติ ต่างภาษา หรือชาวต่างที่ต่างถิ่น รักแดนไกล หรือเป็นคนที่ทำงานแบบชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อยๆ นะคะ รักระยะทางไกล หรือเจอกัน เจอกันระหว่างการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ได้เลย หรืออีกในหนึ่งเนื้อคู่กำลังจะเดินทางมาหาแล้วนะคะ นี่คือไพ่แห่งความรักที่สุขสมหวัง เออ ความรักก็สุขสมหวังดังปาฏิหาริย์ เพราะว่าอะไรคุณถูกขีดชะตามาแล้วว่า คุณจะต้องประสบความสำเร็จ นะคะ โชคชะตานี่ไง Judgment ก็คือถูกวางคันลองของของบุพเพสันนิวาสของคุณกับเนื้อคู่ไว้แล้วนั่นเองนะคะ โอ้ นี่ Ten of Cup นะคะ ไม่ว่าช่วงนี้สภาวะใดๆที่เข้ามานะ ทั้ง ทั้งในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจมันเป็นแค่ไม้จิ้มฟัน เขาเรียกว่าเป็นเพจอะ เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุขภาพนะไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะมากมาย นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมันก็หายนะคะ มันจะมีการปรับสมดุล แล้วเรื่องของอะไรอีก เรื่องของการงานล่ะ โอ้ การงานไม่ต้องพูดถึงแล้วคุณเก่ง คุณไฟเก่ง คุณทำงานเก่ง พอคุณมีงาน คุณก็ต้องมีเงิน ถูกไหมคะ แล้วโชคลาภลอยมีไหม มีแน่นอนนะคะ Wheel of Fortune มานี่ กงล้อแห่งโชคชะตาคือ มันจะหมุนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณไปเจอแจ็คพอต นะ วันนี้ซื้อหวยไม่ถูก อีกห้าวันสิบ อีกสิบเดือน อีกปีหน้า อีกสองปี สามปี เอาไปแจ็คพอตถูกรางวัลที่หนึ่ง หรืออย่างอะไรอย่างนี้ หรือว่า บางคนรอขายที่ดินก็จะขายที่ดินได้ อ่า ขายบ้าน ขายรถ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือสังหาริมทรัพย์ หรือคุณจะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนไป คุณก็จะได้กำไรกลับคืนมา แต่ต้องใช้ระยะเวลาสัก สักพักหนึ่ง สักรอบปีหนึ่ง ไม่เกินปีหนึ่งนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ นี่เลยไพ่นี้บอก อ่ะ โอ้โห ไพ่นี้สวยงามมากๆ คือ สารที่ป่าวประกาศจากเบื้องบนว่า เอฟ ซี ของแม่หมอนะคะ ผู้นั้นผู้นี้ที่เข้ามาดูคลิปของแม่หมอในวันนี้ เธอผู้นั้นจะประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องนะคะ นี่คือการป่าวประกาศจากศาลเบื้องบนนะคะ เห็นไหมคะ แต่มาแล้ว ปีดปีดนะคะ บอกข่าวดีของคุณมาถึงแล้วนั่นเองอ่า บางคนก็แบบมีบ้านหรูติดชายหาดติดทะเล มีบ้านหรูติดภูเขา อะไรใกล้สนามกอล์ฟหรืออะไร <laughs> อะไรอย่างงี้อ่าได้ไปดูบ้านใหม่สังหาริมทรัพย์บ้านแบบโอ้โหสวยงามติด ลำธารติดแม่น้ำใกล้ทะเลหรือว่าเป็นภูเขาเป็นทุ่งหญ้าที่สวยงามอ่ามีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่บ้านใหม่รถใหม่ แฟนใหม่ด้วยหรือเปล่านะคะหรือกงล้อเป็นเนื้อคู่มาจากอดีตชาติจนถึงภพชาติปัจจุบันเขาตามหาคุณจนเจอนะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆ แต่ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็เป็นคนใหม่ไปเลยที่มาจาก จักรวาลจัดสรรเบื้องบนจัดสรรนะคะอ่ะโอ้ยดูไพ่ใบนี้ก่อนสวยงามมากๆคุณจะพบรักคุณกำลังจะได้พบรักกับเนื้อคู่ ที่ เบื้องบนกำหนดไว้แล้วว่าเป็นเนื้อคู่กับคุณ แล้วคุณก็รักเขาด้วยแล้วเขาก็รักคุณด้วยนะคะต่างคนต่างรักกันถูกใจซึ่งกันและกันจะได้เนื้อคู่บุพเพสันนิวาสนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่ง นี่โอ้โหมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมีครอบครัวสิบเหรียญ ใช่ไหมสิบถ้วยโอ้โหสิบถ้วยนี่คืออยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความสบายใจ ครอบครัวหรรษา นะคะบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงไม่ใช่บ้านน้อยแล้วจะกลายเป็นบ้านใหญ่บ้านคุณจะหลังใหญ่ แล้วก็ ใกล้กับภูเขาใกล้แหล่งน้ำมีความสุขอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเลย นะคะนี่คือไพ่บอก นะคะถ้าคุณรับไว้มันก็จะเป็นจริง <laughs> ถ้าคุณมีความ belief เชื่อมั่นและศรัทธา สิ่งนั้นย่อมเกิดกับคุณสิ่งนี้ย่อมเกิดกับคุณแน่นอนนะคะสิบเหรียญสิบถ้วยก็คือ การมีครอบครัวที่สุขสมหวัง อุดมสมบูรณ์ prosperity มั่งมีสีสุขโอ้โหนี่แม่หมอเปิดไพ่มานี่มันได้เองเลยนะเนี่ย มันได้ตามที่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ดวงชะตาของคุณควรจะได้จริงๆนะคะนี่ มาแล้วนะคะโอ้โหสิบถ้วยไพ่สวยงามมากๆเลยปิ้งอ่ะ ปิ้งแล้วนะคะเรียบร้อย <laughs> โอเคนะคะ วันนี้สวยงามมากๆเลยไพ่เรามาดูอีกนิดนึง นางฟ้าเทวดาอยากบอกอะไรกับคุณนี่ไพ่นี้นะคะ เบื้องบนอยากบอกอะไรกับคุณ คุณจะคิดออกในทุกปัญหา คุณเจอปัญหาอะไรมา คุณจะปิ้งเหมือนกับดวงไฟโคมไฟที่เบื้องบนประทานมาให้คุณ คุณจะฉลาด คุณจะคิดออกคิดปัญหาชาวปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่อะไรเอ่ยคิดไม่ออก คุณก็จะคิดออกเหมือนกับมีไฟยื่นมาให้คุณเห็นไหมคะปิ้งเห็นไหมจากเบื้องบน คุณจะคิดหาหนทางของชีวิตได้ออกในทุกๆเรื่องเลย ในทั้งเรื่องของความรัก เรียนรู้ให้โลกใบนี้คือการเรียนรู้นะคะ learning การเรียนรู้ โอเค อีกใบหนึ่ง โอ้ย True Love เป็นรักแท้ จะได้พบกับรักแท้ เพราะรักแท้มีแค่ครั้งเดียวเหรอคะ หรืออาจจะมีหลายครั้ง <laughs> เออ True Love คุณจะได้เจอกับรักแท้ที่คู่ควรกับคุณแหละ เออ นะคะ ใบหนึ่ง รักอีกแล้ว Love L O V E เห็นไหมคะ รักอีกแล้ว สมหวังในความรักนะคะ คนที่เข้ามารับชมแม่หมอในวันนี้ ไพ่ความรักขึ้นมาเต็มเลย อ่ะหยินหยาง เนื้อคู่จะแตกต่างจากคุณนะ หยินหยาง ความแตกต่างอะค่ะ เชื้อชาติชนชั้นวรรณะสีผิวอะขาวดำ สูงต่ำดำขาว อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างแดน มันมีอะไรความแตกต่างกันนะคะเนื้อคู่ของคุณเนาะ หยินหยาง อะล่ะ รอฉันหน่อยนะเธอ เราคือรักแท้ของกันและกัน คุณและเขาคือรักแท้ของกันและกัน และคุณก็จะตามหากันจนเจอ ในกงล้อแห่งโชคชะตา ในวันเวลาที่เหมาะสม ในวันเวลาที่ถูกกำหนดมาแล้ว ใครๆก็พูดแบบนั้นใช่ไหม มันก็ตามนั้นแหละค่ะ นะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาไปเร่งมันก็ไม่ได้เนาะ ยังไม่สุกงอม กล้วยยังไม่สุกงอม ผลหมากรากไม้ก็ยังไม่สุกงอม ก็รอก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีกระดิ่ง True Love เป็นรักแท้ คุณจะได้เจอไม่ได้รักธรรมดา เป็นรักแท้จริงๆ รักที่เขารักคุณจริงๆ ยอม ยอม ยอมให้เธอคนเดียวเท่านั้น เป็นเพราะเธอคือคนสำคัญนั่นแหละ <laughs> ตามนั้นนะคะ เออ เนื้อคู่คุณ เออ โอเค เตรียมฝันหวานไว้ได้เลย อ่ะ อีกสักใบหนึ่งกัน ชอบแถม Emotion คุณจะมีความรู้สึกที่รักกันมากๆ ที่หลงเสน่ห์กันมากๆ คุณผ่านแล้วนะ คุณผ่าน <laughs> จักรวาลหรือคนรักคู่ครองหรือเนื้อคู่ของคุณหรือเบื้องบนท่านบอกว่า your strength and weakness are being test คุณผ่านเกณฑ์มาตรฐานผ่านการทดสอบจากเขาแล้ว ไอ้บ้ามาทดสอบอะไรกันนะคะ <laughs> ผ่านการทดสอบจากจักรวาลใบนี้แล้วว่าคุณคู่ควร you deserve love ความรักครั้งนี้ความสุขสมหวัง ชีวิตรักที่สวยงาม แม้กระทั่งสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับ ดีขึ้นดีขึ้นจนหายไปเลยไม่มีแล้ว เพราะว่าอะไรคุณเป็นคนดูแลตัวเองดีสู้ไม่ย่อท้อนะคะ อันนี้ท่านก็อวยพรให้คุณด้วยอ่ะแล้วเป็นคนที่ว่าเจอเนื้อคู่ที่สื่อสารทางจิตกันได้ หมายถึงว่า soul connect ถึงกันได้ คิดถึงคิดถึงกัน คุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณ คิดอะไรคล้ายๆกัน ชอบทำอะไรคล้ายๆกัน soul connect เหมือนกัน เป็นเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณ เป็นเนื้อคู่ที่มีตัวตนอยู่จริงแหละ จะได้อยู่ด้วยกัน จะได้แต่งงานกัน จะได้ครองคู่ครองรักกันแน่นอน และมี sense sense เป็นเป็นเนื้อคู่ที่สื่อจิตถึงกันได้ เหมือนโทรจิตเขาเรียกอะไร ฮัลโหล ฮัลโหลหากันได้ทางเนี่ย ความคิดเห็นไหมคะ อ่ะ มีอะไรที่คล้ายๆกัน ละไม้คล้ายกัน คิดอะไรเหมือนกัน ชอบอะไรเหมือนกัน อะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สุขสมหวัง โชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพดี มั่งมีสีสุข ความรัก สุขสมหวังดั่งปาฏิหาริย์ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ ติ้งติ้งไม่มี ไม่มีกระดิ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้ากระดิ่งมาดีกว่า นี่ไพ่สวยงามมาก แล้วออกมาอีกใบนึงทำไมเนี่ย อุ้ย Devil ไม่เกี่ยวนะ อี Devil ออกมาทำไมฉันปิดคลิปแล้ว อี Devil บ้า เนี่ยมะ อันนี้แถมใบหนึ่ง ราชาไม้เท้าน่ะ เขาเป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูได้เธอ เตรียมตัวแหละ เนื้อคู่มั่งคั่งและก็ร่ำรวยมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเหมือนเจ้าสัวเลยไหมคะ ท่านขุนรุ่นนายเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ใจดี เศรษฐีนะคะ เศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรก็ว่าไป อันนี้ดูสิ เหมือนเจ้าขุนรุ่นนายเลยนะคะ เนื้อคู่คุณนี่ เป็นท่านขุนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะ โอ้ท่านขุนแบบบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อเจ้าอย่างงี้หรือเปล่า โอเคค่ะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็อายุน้อยร้อยล้านอย่างที่บอก ถ้าอายุมากกว่าคุณเขาก็เป็นพวกเจ้าสัวท่านขุนนะ เป็นคนที่ยศตำแหน่งใหญ่โตหรือเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไพ่สวยงามไปละ รู้ไหมหมออยากจะพูดเยอะๆ แต่พอละ เขาบอกให้พอละ อ่ะ อีกใบหนึ่ง ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าเรื่องสุขภาพของคุณที่ป่วยๆอยู่ก็จะหายเลยนะคะ success ประสบความสำเร็จจะดีขึ้น แล้วก็เรื่องของความรักของคุณที่คุณคิดว่ามันคงไม่มาแล้ว คงไม่มีแล้ว ชีวิตนี้ฉันคงไม่มีความรัก ไม่มีเนื้อคู่ ก็จะเป็นจริง ก็จะมีเนื้อคู่เข้ามาให้คุณชื่นใจ success ประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็เรื่องงานนะคะ แม้กระทั่งของเรื่องเงิน โอ้โห ทุกเรื่องเลยนะคะ ประสบความสำเร็จ ไพ่นี้ยืนยันนะคะ กดยืนยันใต้คลิปแม่หมอล่างเลยนะคะ ว่ายืนยัน success นะคะ กดนะคะ success ประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่แม่หมอทำนายในวันนี้ โอเค ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ โชคดี สมหวังมีความสุขนะ บ๊ายบาย